ต้นนี้ ถ้าท่านรู้จักอำเภอสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้งก็คือมีต้นนี้เยอะนะครับ ต้นผึ้งครับต้นผึ้ง ผึ้งจะชอบมานะครับต้นนี้เวลาโตเต็มที่ครับ ผึ้งจะมาเกาะเต็มนะครับมีความสูงก็ใหญ่เร็วด้วยครับ ปลูกใกล้ๆกับ พยุง ไม่กี่วันโดน ไฟเผาน่าจะไม่ตายนะครับมันก่อนไฟเผานี่คือพยุงต้นนี้ครับปลูกไว้เพื่อให้ผึ้งมานะครับ ปลูกไว้ปลูกวันนี้ก็นุ่นหลานนะครับกว่าจะได้ใช้แต่อย่างน้อยก็ ทำให้อากาศนี้มีความบริสุทธิ์ขึ้นนะครับ กล้วย กล้วย กล้วยอะไร
ทำไมสีแดง กล้วยอะไรทำไมสีแดง
ไม่ได้เป็นกล้วยด่างไม่ได้เป็นอะไรนะครับตัวนี้เขาเรียกว่ากล้วยนาค
อืม
กล้วยนาค ผลออกมาก็มันจะออกสีลักษณะเดียวกับลำต้นรสชาติกินอร่อยนะครับรสชาติกินอร่อยครับ เขาเรียกกล้วยนาคนะครับสีก็ออกสี ออกสีม่วงแบบนี้เลยนะครับผลกินอร่อยนะครับ เรียกกล้วยนาคครับไม่ค่อย ทำท่าจะสูญพันธุ์อยู่นะครับไม่ค่อยมีพันธุ์แล้วตอนนี้เนี่ยปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์พันธุ์นะครับปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ครับ แล้วนี่คือไผ่นะครับไผ่โปะ ที่บอกเมื่อกี้ที่ปลูกไผ่โปะนะครับเนี่ยไผ่นี้ ถ้าสมัยเมื่อก่อนถ้ามีการทำข้าวไร่เขาจะเอาข้าวครับเอาเมล็ดพันธุ์ใส่เข้าไประหว่างลำ แล้วก็เทมา ใช้สำหรับเรียกว่าภาคใต้เรียกว่าการนำข้าวการปลูกข้าว จะยาวแต่จะเบา เอาไว้เวลาทำกระท่อมไม้ไผ่เขาจะใช้ไม้ไผ่ชนิดนี้มาตีเป็นฟาก กั้นหรือว่าเอามาสาน ไม้ไผ่ที่สานเป็นฝาก็จะใช้ไม้ไผ่แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าไม้ไผ่โปะ หน่อก็กินได้ครับหน่อก็กินอร่อยนะครับแต่เนื้อมันจะบางไปนิดนึงครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะครับไผ่โปะ ต้นนี้ เนี่ยครับมะดันครับ มะดันที่ว่าเอาเป็นส้มเจ๊กที่ขายมะดันดองหรือว่าเอายอดมา ต้มประกอบอาหาร ผลมันกินอร่อยนะครับมะดันดองหรือว่าจะขายเนี่ยครับ ก็ผมขยายพันธุ์มาจากต้นแม่มันต้นแม่จะออกรากแล้วก็ขุดมาปลูกไว้หลายต้นนะครับมะดัน ครับอยากให้ท่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับจะได้มีพันไม้ติดไปนะครับ มันเป็นกล้วยเล็บมือนาง นี่มะดันนะครับมะดันอยู่หลายต้นอยู่ ของนี้ก็จำปาทองมะขิงไม้เค นี่มันครับหัวมัน มันออกสีชมพูออกสีม่วงมันมือเสือหรือว่าหัวมันภาษาใต้ว่าหัวมันเคย นะครับ ตอนนี้ใบหนอนทำลายหรือว่า หัวมันจะออกสีม่วงนะครับหัวออกจากสีม่วง กำลังจะสูญพันธุ์ไปเหมือนกันนะครับ มันมือเสือ มันเฝ้าไร่มันอะไรเรียกกันเยอะนะครับ กำลังจะสูญพันธุ์ก็ปลูกไว้นะครับกินอร่อยเหมือนกันเนี่ยครับใบเต็มๆลักษณะแบบนี้นะครับ ได้พันธุ์มาจากอำเภอพระพรหม เนี่ย หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อกำลังหนุมาน หรือภาษาใต้ว่ากำลังหุนหมานชื่อจริงก็คือกำลังหนุมานรากจะออกสีสนิมแดงแต่เมื่อเราขูดออกก็จะกลายเป็นสีขาวรากจะออกมาเป็นกอแล้วเรามาเคี้ยวนะครับรากของมันเอามาเคี้ยวจะมีรสชาติหวาน รสชาติหวานเหมาะสำหรับท่านชายที่จะต้องการบำรุงร่างกายเอาราก มาฝานมาหั่นเป็นชิ้นๆตากแดดให้แห้งเอาไปผสมกับสุรา ทำให้สุรามีรสชาติหวานสรรพคุณเยอะนะครับกำลังหนุมานรับประทานเยอะๆว่าจะมีกำลังเท่ากับหนุมานนะครับ นานๆเข้าสวนพอดีครับเนี่ยฝรั่งไอ้สละอินโด กำลังผสมพันธุ์เมื่อวานเนี่ยครับผสมเมื่อวาน นี่เกสรผู้ นี่คือต้นตัวเมีย ก็เอาเกสรตัวผู้ไปเขย่าเขย่าให้ละอองมันขึ้นแค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ หรือว่าถ้ามีต้นใกล้ๆกันต้นผู้อยู่ตรงนี้ออกดอกพร้อมกันเราก็ไม่ต้องมาผสมนะครับแต่ถ้าผสมแบบนี้ 100% ครับ เนี่ยอีกไม่กี่วันก็ได้ตังค์ นี่เหมือนกันครับ กันเกลา ไม้ตำเสาของพัทลุงหรือว่ากันเกลา ไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งเมื่อสมัยโบราณสมัยเมื่อก่อนเขาใช้ต้นของมันมาทำเป็นเสา เพื่อที่จะเกี่ยวลวดหนาม ก็คือใช้ไม้ทำเสาครับเอา เป็นไม้สร้างโครงบ้านโครงอาคารนะครับ ก็ปลูกไว้ครับ เป็นริมถนนแล้วก็อินทนินมะดันไผ่ รอบๆโคกหนองนาก็มีกระท้อนนะครับอยากให้ท่านมาดูนะครับ มันมาก ก็แบ่งไป อันนี้ต้นโน้นมาต้นโน้น